ครับคณะชาวบ้านวัดในตูนมาครับ มาต้อนรับเราชาวคณะนะครับ ชาวคณะศูนย์หนึ่งมาแล้วนะครับ ถ่ายรูปไว้เลยนะครับวิดีโอนะครับครับ นี่คือวัดในตูนวัดที่เราเคยมาทำบุญกันเมื่อหลายๆปีมาก็มาเคยมาหลายครั้งนะครับ วันนี้ไม่มีลองกองนะครับ เมื่อหลายปีมาแล้วเรามานี่นี่นี่ที่เห็นศาลานี้นะครับ เราจะทำบุญกันนะครับ จะได้รับลงกองคนละถุงคนละถุงคนละถุงนะครับ <laughs> ยังจำได้ดีอยู่นะครับ เอาลองกองมาแจกพวกคณะผมได้ไปกินกันอร่อยนะครับ ครับนี่คือชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านเยอะแยะเลยมาต้อนรับคณะเรานะครับ ครับ ชาวบ้านเยอะแยะเลยมาต้อนรับคณะเรานะครับ ครับ ครับขณะนี้พวกเราชาวคณะได้เข้าไปยังโรงอาหารโรงเรือนนะครับ อ่า เอ่อเข้าไปรับอาหารทานอาหารกันนะครับ ครับ ยังจำได้ดีอยู่นะครับ แต่ปีนี้ผลไม้น่าจะยังไม่มีอะไรนะครับ หลายปีที่มามีผลไม้ลองกองมาแจกพวกเรานะครับ ยังจำได้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ลองกองข้าวพอง เอ้ยเขาเรียกอะไร เออ เดือนสิบนะข้าวเดือนสิบเนาะเดือนสิบก็จะมีอ่าข้าวเนาะข้าวพองเนาะอืมครับอ่าหนมลาเนาะ
เตรียมไว้